เราถักแถวสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการจบแถวด้วยการถัก C นะคะ เรียบร้อยแล้วเราจะใช้เข็มเบอร์ 4/0 นะคะ เหมือนกับตอนที่เราทำตัวฐานกระเป๋านะคะ แล้วก็ทำโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ถักลงไปในหลักที่เราขึ้นโซ่เลยนะคะ เอ็กเข้าไปค่ะ มาร์กหลักแรกเอาไว้ นี้เราจะเริ่มทำขอบกระเป๋านะคะ แล้วเราก็จะแทงเข็ม ผ่านเส้น เราไม่ผ่านสองเส้นแบบนี้นะคะ เพิ่งไม่ได้ทำผ่านสองเส้นแบบนี้นะคะ จะผ่านเส้นเดียวนะคะ แต่ผ่านเส้นเดียวโดยใช้ดันให้ลึกเข้าไปเกี่ยวผ่านสองเส้นด้านหลังนะคะ เส้นนี้ด้านหน้าหนึ่งเส้นแล้วก็เส้นด้านหลังอีกหนึ่งเส้น เขาจะได้แน่นนะคะ แล้วก็ถักเป็น X ปกติค่ะ X หรือควักธรรมดานะคะ ดูชัดๆอีกทีนะ แทงเข้าไปผ่านแค่ตรงกลางนะคะ แต่เราจะแทงลึกลงไป เพื่อให้หัวเข็มอะทิ่มผ่านอีกเส้นหนึ่งด้านหลังไปด้วย คือถ้าเราไม่แทงลึกลงไป มันก็จะได้แค่เส้นนี้เส้นเดียวเนาะ มันก็จะไม่ค่อยแน่นนะคะ มันก็จะยืดๆ อันนี้เพิ่งก็แทงผ่านสองอันเลย แบบนี้นะคะ ก็ควักไหมเข้ามาทำ X นะคะ พอตรงช่องที่เราทำโซ่ตรงนี้นะคะ ก็เหมือนการแทงเส้นเดียว ตรงช่องที่เป็นโซ่นะคะ เราจะแทงผ่านแบบนี้เป็นสองเส้นเลยนะคะ แบบนี้เหมือนกันนะคะ ผ่านสองเส้น แล้วก็ทำ X ด้านนี้ก็เหมือนกันแทงผ่านสองเส้น ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนมาถึงจุดเริ่มต้นตรงนี้เลยค่ะ เราถักขอบกระเป๋านะคะ มาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้ว ตรงนี้นะคะ เพิ่งจะเปลี่ยนสีนะ ก็เราก็จะทำการซีตรงจุดที่เรามาร์กได้เลยนะคะ ทิ่มเข็มเข้าไป แต่เราจะเปลี่ยนสี เกี่ยวสีใหม่มาเลยค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่เปลี่ยนนะคะ แต่เห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวกระเป๋าจะเรียบเกินไปนะคะ ถ้าใครมีสีที่พอเข้ากันนะคะ ก็เอามาเปลี่ยนได้หรือจะใช้สีเดียวกันทั้งใบก็ได้นะคะ เพิ่งเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวแบบนี้ก็ได้ค่ะ เกี่ยวสีใหม่เข้ามาแทนที่นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับหน่อยค่ะ แล้วก็ถักโซ่หนึ่งได้เลย แล้วถัก X หรือควักธรรมดาลงไปในหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะ เก็บไหม เก็บปลายไหมไปด้วย ทับปลายไหมนี้ไปด้วยนะคะ ถักเป็น X นะคะ ใช้เข็มเดิมนะคะ เบอร์ 4/0 แล้วก็มาร์ก จุดเอาไว้ แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะวนไป1รอบ ถักเหมือนกับแถวที่เราถักแถวเก็บขอบแถวแรกนะคะ ก็แทงเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ผ่าน 2เส้นด้านหลัง การผ่าน2เส้นด้านหลังรอบนี้เนี่ยอาจจะแทงยากหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใช้เข็ม เบอร์4แล้วเนาะ มันก็จะแน่นหน่อยนะคะ เพื่อนๆต้องคอยดูนะคะ ข้างหลังให้มันได้สองเส้นนะคะ เดี๋ยวเพิ่งขอแทงดูก่อนนะ คะ แทงทะลุผ่าน นะคะ แบบนี้ก็จะได้แบบนี้นะคะ 2เส้นแบบนี้มันบังเนี่ยค่ะ 2เส้นแบบนี้ ก็ควักธรรมดาค่ะ นะคะ คอยดึงไหมไปด้วย ทำอีกสัก หลักนี้เราก็ทับ2เส้นอีกสักทีนะคะทับไหม2เส้นอีกสักทีนะคะ พอหลักถัดไปก็ทับไหมแค่เส้นเดียวพอค่ะ แล้วค่อยมา เก็บทับไหมอีกแถวหนึ่งอีกเส้นหนึ่งนะคะ งานจะได้ไม่ต้องปูดมากนะคะ เพราะถ้าทำทับ2เส้นไปตลอดเนี่ย งานมันจะปูดนะคะ ด้านหลังมันจะนูนขึ้น เราก็ถักควักธรรมดาแบบนี้นะคะ วนมาจนถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ
ค่ะเราถักตัวขอบสีเทาตรงนี้นะคะ มาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วก็ซีเรียบร้อย เราก็จะทำการแบ่งกระเป๋านะคะ แบ่งครึ่งกระเป๋า กระเป๋านี้มีทั้งหมด 120 หลัก แบ่งครึ่งก็ 60 นะคะ พอเราแบ่งครึ่งกระเป๋า 60 เสร็จแล้ว เราก็จะทำการ นับนะคะ มา 20 แล้วก็มาร์ก 20 แล้วก็มาร์กนะคะ จะได้ช่วงทั้งหมด 20 20 20 นะคะ แบบนี้ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมาถักตัวที่จับกันนะคะ เรามาเริ่มถักกันเลยนะคะ จากที่เรามาร์กเสร็จแล้ว แล้วก็โซ่หนึ่ง วิธีการถักเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็ แทงลงไปในหลักที่เราขึ้นโซ่ตรงนี้นะคะ ถักด้านหลัง เราจะถักแบบนี้ไปจนถึงจุดที่เรามาร์กนะคะ ถึงจุดที่เรามาร์กค่ะตรงนี้ ถักมาถึงจุดที่มาร์กแล้วนะคะ จุดที่มาร์กเราจะถักเป็น X เลยนะคะ ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ถักแบบ2เส้นเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เราถักแบบ2เส้นเลย อันนี้คือตัว ที่เป็นหลักที่เราจะเริ่มถักโซ่นะคะ แล้วเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปประมาณสัก 30 โซ่ค่ะ ถักโซ่แบบนี้นะคะขึ้นไป30โซ่ ผึ้งถักมาทั้งหมด35โซ่นะคะ ความยาวนี่แล้วแต่ ใครชอบนะคะจะ30หรือ40ก็ได้อันนี้เพิ่ง35นะคะแล้วก็ มาถัก X หรือควักธรรมดาลงไปในหลักที่เรามาร์ค แทงผ่าน2เส้นนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะเราจะได้สายที่เราจับ แล้วก็ถักควักธรรมดาตาม ปกติ ตามแบบตรงนี้นะคะไปได้เลยนะคะพอมาถึง จุดที่เรามาร์กอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะคะเพื่อที่จะทำที่จับเนี่ยก็จะถักเหมือนเดิมเลยนะคะ35โซ่เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดนี้นะคะ เราถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นนะคะก็เหมือนเดิมเลย 4จบนะคะ จะแน่นหน่อยนะคะเพราะว่า ไหมตัวสีเทาของผึ้งเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไหมตัว สีเบจตัวนี้นะคะหน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็จะถักสีเทาเพิ่มขึ้นอีก1แถวนะคะโซ่1แล้วก็ถักลงไปในหลัก เหมือนเดิมได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ โซ่1แล้วก็ถักลงไปในหลักที่เราขึ้นโซ่นะคะ ก็มาร์กไว้ อันนี้จะมีรอย ของการเชื่อมต่อนะคะเพราะเราไม่ได้ถักวนก้นหอยนะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมนะคะ ถัก X หรือควักธรรมดามาจนถึงจุดที่มาร์กนะคะ ถักลายเดิมเลย นะคะแทงเส้นเดียวแบบนี้ เราถักมาจนถึงจุดที่เรามาร์กนะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นโซ่นะตรงนี้นะคะ เพิ่งจะทำการรวบนะคะคือการถัก A แทงไป1เส้นนะคะเส้นเดียว1แล้วก็ตรงที่เป็นโซ่หลักแรกนะคะ อีก1แบบนี้นะคะ จะมีทั้งหมด3แล้วก็รวบหมดเลย อันนี้คือที่เพิ่งถัก A เอาไว้นะคะเดี๋ยวมาร์กสักหน่อย อันนี้คือตัวที่เรารวบเอาไว้ ต่อไปนะคะเราก็จะถักหลักละ1ครั้งไปเรื่อยๆเลยค่ะจนถึง จุดที่เรามาร์กอีกด้านหนึ่งมาร์กสายไว้อีกด้านหนึ่ง นะคะถักหลักละ1ครั้ง แบบนี้นะคะยาวไปเลย ตรงนี้เพิ่งจะรวบหลัก A ตรง หลักโซ่1นะคะกับหลัก X ควักธรรมดาที่เราถัก ตรงนี้เอาไว้นะคะรวบเหลือ1นะด้านนี้ก็จะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรามาเจอตรงนี้ค่ะ มุมอีกด้านหนึ่งนะคะตรงนี้จะเป็นโซ่หลักสุดท้ายนะคะ กับตัวที่เรามาร์กไว้ตอนเมื่อกี้นี้นะคะแล้วก็จะรวบเป็น A นะ อันนี้เราก็แทงไป1เส้นควักขึ้นมา แล้วก็ตามด้วยอันนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หลักนี้นะคะ อีก1เส้น นะคะ มี3หมดเลย นี่คือที่เราทำ A เอาไว้นะคะแล้วก็มาร์ค หน่อยค่ะเผื่อบางคนไม่รู้ว่าตรงไหนเราทำนะ แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะหลักละ1ครั้ง พอไปจนถึงจุดที่เรามาร์กอีกด้านหนึ่งที่จะขึ้นสายนะคะก็ทำวิธีแบบเดียวกันเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะถักไปเราจะได้ลักษณะแบบนี้ ค่ะถักไปจนถึง จุดเริ่มต้นนะคะแล้วก็4จบแถว เพิ่งถักมาจนถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะเพิ่งได้ทำการรวบหลักนะคะตรงมุมด้านนี้นะคะเพื่อให้กระเป๋าเขากระชับ แคบลงนะคะ อันนี้ไม่ได้นับอะไรเลยนะคะแค่เห็นว่ามาถึงตรง ครึ่งหนึ่งของกระเป๋านะคะเพิ่งก็ถักรวบก็คือ ถัก A นะคะเดี๋ยวด้านนี้ก็จะทำเหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูวิธีทำนะคะก็จะทำเหมือนกับตอนที่เรารวบตรงกับสายกระเป๋าเลยค่ะ อันนี้นะคะ2หลักสุดท้าย เพิ่งก็แทงเข้าไปนะคะ ควักขึ้นมาแล้วก็อีกหลักหนึ่ง แทงเข้าไปควักขึ้นมานะคะ จะแทงให้ได้2เส้นด้านหลัง ควักเข้ามามี3นะคะแล้วก็รวบ ให้เหลือ1นะคะก็คือจาก2หลักให้เหลือ1หลักนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักที่เรารวบเสร็จแล้วเราก็ซีจบแถวตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้รวบเพื่อให้ปากกระเป๋าเขาแคบลง รวบทั้งสองด้านจะได้ balance กันนะคะ ก็จะได้สีแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เพิ่งรวบด้านนี้เรียบร้อยแล้ว นะคะต่อไป เพิ่งจะเปลี่ยนสีไหมนะคะโทษทีค่ะอันนี้เดี๋ยว เราจะรวบพร้อมกับเปลี่ยนสีสีพร้อมกับเปลี่ยนสีไหมเลยนะคะเพิ่งจะใช้ไหมอีกสีหนึ่ง ค่ะสีเดิมของเราเมื่อกี้นี้สีเบจ ควักไหมเข้ามานะคะ แล้วก็รวบหลักได้เลยค่ะ ดึงให้กระชับทั้งสองเส้นนะคะ ถัก x 1ก่อนค่ะ ขึ้นโซ่1ก่อนนะคะ โซ่1แล้วก็ลงมาในหลักเดิมนะคะ ที่เราขึ้นโซ่ อันนี้เพิ่งจะทำตรงนี้เลยนะ มันจะได้แน่นนะคะ แทงคู่ไปเลย ทับไหมไปด้วยเลย แบบนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เพิ่งแทงเส้นเดียวดีกว่าค่ะ แทงเส้นเดียว แล้วก็ทับปลายไหมไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นหลักแรกของเรา เราก็มาร์กนะคะ มาร์กหลักแรกเอาไว้ แล้วก็ถักลายตามปกติได้เลยนะคะ แค่ว่าเราเปลี่ยนสีเฉยๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะถักสีนี้เป็นแถวสุดท้ายนะคะ ถักขึ้นไปตามสายได้เลย อันนี้เราถักไล่มาก่อนนะคะ จนถึงจุดที่เราจะขึ้นสายค่ะ ค่ะ เราถักแถวสีเบจนะคะ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งแถว แถวสีเบจตัวนี้เราจะถักเหมือนกับแถวสีเทาเลยนะคะ ก็คือรวบหลัก A ตรงสายตรงนี้ แล้วก็รวบหลัก A ตรงด้านข้างด้วยนะคะ พอเราถักสีเบจมาจนครบจนถึงจุดเริ่มต้นแล้ว เราก็ทำการซีจบแถวเหมือนเดิมนะคะ พอเราซีจบแถวเสร็จแล้วเนี่ย ผึ้งก็จะเก็บขอบด้วยการถักซีอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เราซีจบแถวเรียบร้อยนะคะ เราไม่ต้องขึ้นโซ่แล้วนะ เราก็ถักซีมาเรื่อยๆเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือซีตัวแรกเนาะ เมื่อกี้เราจบแถว อันนี้คือซีตัวแรก มาร์กไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะถักซีไปเรื่อยเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ถักซีไปเรื่อยๆเลย เก็บขอบเขานะคะ ถักซียาวมาเรื่อยๆเลยนะคะ ขึ้นมาจนถึงตัวกระเป๋า เอ้ย ตัวสายด้วยเลยนะคะ ซีรอบเลยนะ ไม่ต้องรวบอะไรแล้วนะคะ แล้วก็มาจนถึงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการเก็บปลายไหมกันค่ะ